ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวแทนจำหน่ายและนำเข้าสินค้ากลุ่ม u n i f i e d Communication จากผู้ผลิตแบรนด์ชั้นนำจากทั่วโลกเรามีโซลูชันการสื่อสารที่ครบวงจรรวมถึงระบบโทรศัพท์ผ่าน IP ตู้สาขาผ่านระบบ IP ระบบ Call Center หูฟังสำหรับองค์กรระบบกระจายเสียงและอ n t e r อร์มแบบ IP ระบบที่ทำงานอาัจฉรยิยะพร้อมบริการดีไซน์โซลูชันเพื่อประโยชน์อันสูงสุดให้กับลูกค้าด้วยครับและในงาน Infocom ครั้งนี้มีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในกลุ่ม a l l i n One Bar ได้แก่ Smart Vision 40, UVC 40, E2 และกล้อง p d z Camera UVC 85ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยครับ BS71 v e r k st s t a t i o n Pro มาพร้อมกับแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายพร้อมกับไมโครโฟนและลำโพงและยังเซอร์ติฟกับ Microsoft Teams ด้วยครับ เราอยู่กับ Smart Vision 4.0เป็นกล้องวิดีโอบาร์ท์มีทั้งกล้องไมโครโฟนและลำโพงในตัวนะครับซึ่งตัวกล้องมีกล้องอยู่2ตัวที่อยู่ตรงกลางด้วยและใส่เทคโนโลยี AI เข้ามาแบบครบครันเช่น ออโต้เฟรมิ่งสปีกเกอร์แทร็กกิ้งอินเทลเลโฟกัสมัลติโฟกัสเฟรมิงและวิวชวลแบ็กกราวด์นะครับ UVC 85มาพร้อมกับตัวไมโครโฟนและสปีกเกอร์โฟนด้วยนะครับเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ยา่้ลิงด้วยเช่นเดียวกันครับ It's a meeting bar for medium room A30 i t comes with two cameras as well It has all the AI functions that is amazing for use And for h a r d e r rooms we have A10 And for small room, we have A20. MVC S40, it offers a lot of AI functions, automatic speech to text, it has an intelligent voice and face recognition. MVC S90 is that we offer a great solution for a large meeting space it Is it supports multi cam in telefocus. Looking at the screen is going to project the last four active speakers UVC40E2 it comes with a better video quality upgraded functions it supports the BYOD function if you want to connect with me you can go to voice technology website thank you